สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นไงบ้างคะ อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงนะคะ เริ่มมีลมหนาวนะคะ เด็กๆสบายดีกันทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพร่างกายนะคะ เอาละค่ะ พบกันวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้หน่วยที่ ยี่สิบสี่ นะคะ สมบัติของโรงเรียนนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือบูรณาการขึ้นมาเลยค่ะ เสร็จแล้วเด็กๆเปิดมาหน้าที่ ยี่สิบ นะคะ พร้อมกันเลยนะคะ อ่ะ สมบัติของโรงเรียนมีอะไรบ้าง เห็นไหมคะ มีอะไรบ้างคะ รถโรงเรียน ห้องครัว สนามเด็กเล่น ห้องเรียน ห้องน้ำ ห้องสมุด เห็นไหมคะ ภาพต่างๆนี้นะคะ เป็นสมบัติของโรงเรียน โรงเรียนของเรามีส่วนต่างๆ มีอาคาร มีห้องต่างๆนะคะ มีห้องครัว ห้องน้ำ ห้อง เรียนนะคะ สนามเด็กเล่นนะคะ มีโรงจอดรถนะคะ มีรถโรงเรียน โรงเรียนของเรามีหลายคันนะคะ มีรถบัส รถน้ำเงิน รถฟ้า รถขาว มีต่างๆ มีทุกอย่างเลยนะคะ เด็กๆมาโรงเรียนนะคะ ก็จะได้ใช้สถานที่ต่างๆนะคะ มาถึงห้องเรียนก็จะไป เก็บกระเป๋าขึ้นชั้นนะคะ เก็บรองเท้า เก็บข้าวของของตัวเองนะคะ ต้องช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดนะคะ เวลาที่เด็กๆมีเศษขยะนะคะ มีถุงขนมนะคะ เด็กๆจะไปทิ้งไหนเอ่ย ทิ้งที่ถังขยะนะคะ เศษขยะต้องทิ้งที่ถังขยะ ไม่ทิ้งลงพื้นในสถานที่ต่างๆนะคะ เราต้องช่วยกันรักษานะคะ ความสะอาดนะคะ เด็กๆนะคะ ช่วยกันระบายสีภาพสถานที่ต่างๆให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆมาดูหน้านี้นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนกากบาท อ่าไม่ใช่ ให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกในภาพการรักษาความสะอาด ภาพที่หนึ่ง เด็กคนนี้เขาเอาดินสอนะคะ ไปเขียนใส่ผนังห้อง ได้ไหมคะเด็กๆ อันนี้ช่วยคุณครูรักษาความสะอาดไหม ไม่ช่วยคุณครูรักษาความสะอาดนะคะ เป็นพฤติเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีนะคะ เด็กคนนี้ไม่น่ารักเลยนะคะ เราก็ไม่ขีดแต่เด็กคนนี้เอาผ้ามาเช็ดทำความสะอาดผนัง ทำให้ผนังห้องสะอาด เด็กๆเอาดินสอมาแล้วก็ขีดเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ แบบนี้นะคะ เด็กคนนี้มีเศษขยะทิ้งลงพื้นเลย น่ารักไหมคะ ไม่น่ารัก เป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีนะคะ แต่เด็กคนนี้ช่วยคุณครูกวาดเศษขยะไปทิ้งถังขยะ น่ารักไหมคะ น่ารักนะคะเด็กๆก็ลากเส้น ขีดเครื่องหมายถูกใส่ช่อง เสร็จแล้วเด็กๆก็ระบายสีภาพสองภาพนี้นะคะ เสร็จแล้วจากหน้านี้นะคะ เด็กๆเปิดไปหน้าถัดไป การดูแลรักษาต้นไม้นะคะ ไหนคนไหนเคยปลูกต้นไม้บ้าง ยกมือค่ะอ่า เด็กๆหลายคนช่วยคุณพ่อคุณแม่ปลูกต้นไม้นะคะ ปลูกต้นไม้ดอกไม้เสร็จแล้วก็ต้องดูแลรักษานะคะ รดน้ำมันรดน้ำพรวนดินนะคะ เด็กๆระบายสีภาพภาพนี้ให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆมาดูหน้านี้ เขาบอกว่า ให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกลงในช่องภาพที่มีจำนวนมากกว่า มาดูข้อหนึ่งค่ะ มานับสมุดพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม ได้เท่าไหร่คะ ได้สามอ่ามานับดินสอค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้เท่าไหร่คะ ได้ห้า สมุดกับดินสออันไหนได้เยอะกว่า ดินสอ เด็กๆขีดเครื่องหมายถูกเลย ต่อไปไม้บรรทัดค่ะ หนึ่ง สอง ได้สองยางลบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้สี่ อันไหนเยอะกว่าคะ ไม้บรรทัดหรือยางลบ ยางลบขีดเลย อ่ะต่อไปดินสออีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ห้าค่ะ อ่ะไม้บรรทัด หนึ่ง สอง ได้สอง อันไหนเยอะคะ ดินสอค่ะ อ่ะขีดเลยค่ะ เสร็จแล้วเด็กๆก็ระบายสีภาพนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จจากหน้านี้แล้วนะคะอ่ะต่อไป นะคะ เด็กๆมาลากเส้นตัวฝอฝา ตัวพอพาน ตัวฟอฟัน เด็กๆลากเส้นตามรอยปะ ตัวพยัญชนะต่างๆนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆมานับภาพ แล้วลากเส้นรอยปะตัวเลขนะคะมานับพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เท่ากับเลขแปด เด็กๆลากเส้นตามรอยปะเลขแปดเลยค่ะอ่ะต่อไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เลขเก้า อ่ะเด็กๆลากเส้นตามรอยปะเลขเก้าค่ะอ่ะต่อไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เลขสิบ เสร็จแล้วเด็กๆระบายสีภาพนะคะ ลากเส้นตามรอยปะเลขแปด เลขเก้า เลขสิบนะคะ เอาละค่ะ เด็กๆตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ เสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งการบ้านคุณครูนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พบกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ